ชีวิตจะมั่งคั่งด้วยการขโมยความคิดคนเก่งที่สุดในโลก Warren Buffett Warren Buffett คือผู้มีอิทธิพลทางธุรกิจและนักลงทุนชาวอเมริกัน เขาได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในศตวรรษที่ 20 และได้รับการจัดลำดับว่าเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลก เรามักไม่ตระหนักถึงนิสัยแย่ๆของตัวเอง จนกระทั่งมันยากเกินที่จะแก้ ปรับปรุงนิสัยก่อนจะสายเกินแก้ คนที่จะประสบความสำเร็จได้ต้องมีนิสัยแห่งความสำเร็จ ไม่มีทางที่คนหนึ่งจะประสบความสำเร็จได้ ถ้าเขามีนิสัยแห่งความล้มเหลว ซึ่งเราทุกคนย่อมตระหนักดีว่านิสัยแห่งความล้มเหลวคืออะไร นั่นคือความเกียจคร้าน ความเฉื่อยชา การชอบผัดวันประกันพรุ่ง ชอบแก้ตัว ชอบมีข้ออ้าง ขาดความกระตือรือร้น ความพยายาม ความอดทน ความรับผิดชอบ และวินัยในตัวเอง แม้เราทุกคนจะรู้จักนิสัยแห่งความล้มเหลวเหล่านี้ดี แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่บางคนจะไม่ตระหนักว่าตัวเองก็เป็นเช่นนั้น นั่นอาจเป็นเพราะเราอยู่ร่วมกับคนรอบข้างที่มีพฤติกรรมเหมือนๆกัน เคยชินกับสิ่งแวดล้อมที่มีแต่ความล้มเหลว และคนที่ล้มเหลว หรือไม่เคยสำรวจ และมองตัวเองอย่างจริงๆจังๆว่าทำไมเราจึงยังไม่ประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตาม ถ้าเราซื่อสัตย์กับตัวเอง เราย่อมตระหนักในที่สุดว่า ตัวเองมีนิสัยแห่งความล้มเหลว และจำเป็นต้องขจัดนิสัยเหล่านั้นออกไป ไม่เช่นนั้น เราก็ยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ข้อดีของการพยายามปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงนิสัยแย่ๆของตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ คือเรามีโอกาสที่จะทำได้สำเร็จง่ายกว่า ถ้าเรารู้ว่าตัวเองมีนิสัยแย่ๆอย่างไร แล้วไม่เคยคิดจะทำอะไรสักอย่างกับมัน เมื่อถึงวันที่เราตระหนักถึงความจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงตัวเอง อาจยากมากหรือยากเกินไปที่เราจะทำได้ มีคนมากมายที่บ่นทุกวันว่าเกลียดนิสัยที่แย่ของตัวเอง แต่พยายามเท่าไหร่ก็แก้ไม่ได้เสียที นั่นเป็นเพราะความเคยชินมันได้ก่อขึ้นเป็นตัวตนของเราแล้ว นั่นคือตัวตนแห่งความล้มเหลว ที่จะไม่ยอมให้เราหลุดพ้นจากมันได้อย่างง่ายๆ ดังนั้นจงพยายามตอนนี้ก่อนที่จะสายเกินไป จำไว้ว่าการพยายามเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆดีกว่าการไม่พยายาม และไม่ว่าจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ อย่างน้อยที่สุดเราจะเป็นคนที่พัฒนาขึ้นทุกวัน และในที่สุดการสร้างนิสัยที่ดีขึ้นจะกลายเป็นผลสำเร็จ และดึงผลลัพธ์ที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิตเรา ขอบคุณหนังสือขโมยความคิดของคนเก่งที่สุดในโลก Think the Best About Success พบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีครับ